ราคา สองร้อยยี่สิบเก้า บาท เมนูเขาก็จะมีหลากหลายนะคะ ทุกคนให้เลือกนะคะ
ทำไมเอาเลย
ปลากระพงทอด ใส่ตะไคร้สด ทอดมันปลาอินทรีอ่ะ อืม นุ่มอ่ะหนุบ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  หอยตลับ ผัดใบโหระพานะคะทุกคน หอยตลับผัดชา
เอิร์นริสคาเฟ่ครับผม
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long.
Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side.
เลย
ร้านครัวชายเลบุฟเฟ่นะคะ เป็นบุฟเฟ่ปลากะพงนะคะทุกคนในราคา สองร้อยยี่สิบเก้า บาท เมนูเขาก็จะมีหลากหลายนะคะ ทุกคนให้เลือกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปลากะพงทอดน้ำปลา ปลากะพงสามรส ปลากะพงนึ่งมะนาว กระเทียมใส่ลงไป จี๊ดจ๊าดมากบอกว่า
แฟนซีนะเนี่ยอ่า
ทอดมันปลาอินทรีเหรอ
ยังไงโอเครสชาติไงลูกเผ็ดไหม
ทอดเผ็ดนิดนึง ออกหวานหวาน
อ๋อ
กินแบบไม่ต้องใส่น้ำจิ้ม อืม นุ่มอ่ะหนุบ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  เนื้อมันแบบเด้งๆ ไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มอ่ะ ลมมันแรงมากแล้วก็
บรรยากาศดีนะไม่ต้องใช้พัดลมเลย
เนาะ อืม แซ่บ
<laughs> ทำไมครับเลย
ปลากระพงทอด ใส่ตะไคร้สดเนี่ยใส่เงี้ยเหรอ จะไม่มีน้ำจิ้มใช่ไหม ก็คือเขาปรุงมาแล้วใช่ไหม เนี่ยทุกคน โอ้ยคำใหญ่มาก เข้าปากได้ไหมเนี่ย อืม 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 มันก็จะหอมตะไคร้อ่ะ มีรสชาติแบบ
การชุดนี้กันเนาะเดี๋ยวค่อยสั่งเพิ่ม
เผ็ด เผ็ดเปรี้ยว ลองชิมตัวเล็กๆตัวหนึ่งอ่ะ อืม อร่อย แต่เสียดายตัวเล็ก แต่หอยนี่มันก็จะประมาณนี้เนาะ หอยตลับผัดชา น่ากินมากจานใหญ่มาก แล้วก็อร่อยมาก สุดท้ายนะคะ อิ่มแล้วนะคะแต่ก็เราก็ยังสั่งมากิน อืม อร่อย อืม เดี๋ยวต้องกินอย่างนี้ เนี่ยนะคะทุกคนเอาให้ตากล้องกินหน่อยครับนะ ว้าว สุดยอดไหม
อร่อย
อืม ไม่กินกับแอร์อันนี้มันเป็นกระชาย
กินไหม
อ่ะเดี๋ยวแม่ทำให้ใหม่ค่ะแป๊บหนึ่งอันนี้แม่ใส่ก่อน
เอามาเลยทำของหนูก็ได้เดี๋ยวกินด้วยนิดนึง
อ่ะพี่เจเป็นคนทำ
เอาของ อันนี้ทำไมจานนี้นะ
กินเลยลูกอ่า
เอานิดเดียวพอนะคะ
ขนมจีนน้ำยาปลากระพงใช่ไหม
ใช่
น้ำมันข้นอ่ะ อร่อยนัว
นี่ข้างๆมีคาเฟ่ด้วยนะครับ เอิร์นริสคาเฟ่ครับผมนี่
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
เดี๋ยวพามาดูที่พักกันนะครับ นี่ที่นี่มีที่พักนะครับ หาดหัวตาลรีสอร์ทนะครับ โอ้ ที่พักคืนละ หนึ่งพัน บาทนะครับนี่ครับเท่าที่พอทราบมานะครับ ห้องแอร์นะครับผมบ้านกระท่อมคืนละ หนึ่งพัน บาทนะครับ ที่นี่หาดหัวตาลรีสอร์ทนะครับอยู่ข้างๆกับ ครัวชายเลบุฟเฟ่นะครับ เป็นบ้านกระท่อมติดแอร์นะครับอยู่ริมหาดหัวตาลเลยนะครับ เราก็เดินไปถึงหาดนะครับนี่ ว้าว หาดใหม่นะครับเพิ่งเปิดไม่กี่ปีนะครับผม สามสี่ปีนะครับใครพอทราบนะครับ ก็มีซุ้มให้นั่งทาน คิดคนละยี่สิบบาทนะครับนั่งได้ตลอดวันนะครับเนี่ยครับ ว้าว โอ้ทะเลแสนงาม เห็นฝูงปลามากมายมีไหมปลา นี่ครับหาดหัวตาลเพชรบุรี ฝนมันแล้วจ้า แนวการขึ้นนี่ครับในบรรยากาศครับ หาดหัวตาลเพชรบุรีไปกลับได้แล้วเร็วฝนมาแล้ว บรรยากาศครับ โอ้ยบรรยากาศดีมากเลยครับ ที่นี่เป็นหาด ถือว่าคนไม่เยอะนะครับผมเนี่ยมีร้านอาหารบรรยากาศดีๆลมเย็นลมโกกเย็นสบายเลยนะครับ มาถึงแล้วยุ้งเกลือบ้านแหลมครับ คาเฟ่ ร้านกาแฟครับเดินมาถึง หกโมงกว่าเขาปิดหกโมง
อันนี้คือเกลือหมดเลยปะ
ใช่ไปดูลูก ไปเดิน เอากองเกลือกัน มาแอบเข้าดูเขาปิดแล้วครับแต่ในเข้าดูพื้นที่ได้นะ กองเกลือน่ากลัว
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from.
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ รอดูกันรอลุ้นกันนะคะว่าจะพาไปเที่ยวที่ไหนกัน วันนี้ลาไปที่นาเกลือ บ้านแหลม ยุ้งเกลือบ้านแหลมเนาะใช่ปะ
ใช่
ทริปนี้ลากันที่ยุ้งเกลือบ้านแหลมค่ะ บ๊ายบายพระอาทิตย์ตกดินพอดีเลย ดูโน่น สวยมาก
ช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเรา ฝากกดถูกใจ กดแชร์ ช่องไปกินไปเที่ยว และกดติดตามสั่นกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ